ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ในงานว่าวแล้วนะคะ ที่ไอคอนสยามค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ที่ทำลูกโป่งเป็นรูปตุ๊กตาให้นะคะนี่ค่ะโอ้ กลิ่นหอมมาเลยค่ะ น่าจะเป็นข้าวโพดค่ะ น้ำนมข้าวโพดนะคะ เป็นน้ำนมข้าวโพด เพื่อสุขภาพค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศลมพัดเย็นมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวของว่าวนะคะ เป็นว่าวรูป มังกรนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ นี่ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูการเล่นว่าวกันค่ะ ส่วน แถมงานนี้นะคะยังแจกว่าวให้กับเด็กๆได้ไปสร้างสรรค์ว่าวตามจินตนาการออกแบบได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็คือนำใบเสร็จมูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ มาแลกค่ะ แล้วก็จะรับว่าวไปเลยค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ อากาศกำลังดีค่ะ แดดไม่ร้อนนะคะ ยังไงก็ชวนมาเล่นว่าวกันนะคะ ที่ไอคอนสยามค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนี่ค่ะ ลมพัดเย็นเพราะว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำนะคะ นี่ค่ะนะคะ เด็กๆก็จะเล่นว่าวกันสนุกเลยค่ะ เราก็สามารถเล่นว่าวกันในเมืองได้เลยนะคะ และแถมว่างานนี้ค่ะจัดได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่า แอปพลิเคชัน TikTok นะคะ เขาร่วมมือกับทางไอคอนสยามค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นว่าวเป็นรูปไอคอนสยามรูป TikTok นะคะ เรียกว่าเป็นศิลปะ บนท้องฟ้านะคะ เราจะมาเอาว่าวขึ้นกันนะคะ นี่ คุณลุงมาช่วยบังคับขึ้นให้นะคะ อันนี้ อันนี้เขาเป็นแบบสมาคมว่าวแห่งประเทศไทยเลย นี่มาดูกันวู้ขึ้นไปแล้ว โอ้ เฮ้ยขึ้นไปแล้วค่ะ นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นว่าวอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อีกลายหนึ่งค่ะเลบอน นี่อย่าทำนี่ก็เป็นว่าว เป็นว่าวของศิลปินเหมือนกันค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ทำบัตรจอดรถหล่นหายนะครับ ตอนนี้มีผู้ที่เก็บบัตรจอดรถได้นะครับ สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้นะครับตรงบริเวณ
ไปค่ะ เราไปดูกันนะคะนี่ค่ะ
โซนของกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ
ว่าวเต็มมากๆเลยค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดครับที่ทำบัตรจอดรถหล่นหายนะครับ สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้
นี่ลายนี้ค่ะ
ตรงบริเวณ
น่ารักมากเลยค่ะ
โซนเวิร์กช็อปนะครับ ก็สำหรับท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนนะครับ
ตอนนี้ผู้คนคนกำลัง มาทยอยเข้ามาในงานว่าวนะคะ
ที่ลงท้ายด้วยหมายเลข
เยอะ
สี่สาม
เลยค่ะ
นะครับผม ติดต่อรับคืนได้เลยนะครับ หมายเลขทะเบียนรถนะครับ ลงท้ายด้วย สี่สาม นะครับ ติดต่อรับคืนบัตรจอดรถได้ตรงบริเวณ โซนกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราได้ว่าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปออกแบบว่าวกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเลบอนค่ะ เลบอนลงชื่อค่ะ แล้วก็รับว่าวฟรีเลยนะคะ งานนี้ไปเพ้นท์เป็นของตัวเองนะคะ เพียงแค่นำใบเสร็จมูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ มาแลกที่จุดลงทะเบียนนะคะ ก็จะได้รับว่าวไปเลยค่ะ ไปค่ะ พี่คิวได้แล้ว ไปค่ะ
ครับไปรับว่าวเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ระวังมันขาดนะคะ ไปค่ะ โอเค นี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรามาออกแบบว่าวของเรานะคะ นี่ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบเป็นรูปอะไรนะคะพี่คิว
เอายังไงดีอะ
นี่พี่คิวกำลังวาดอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะวาดเป็นรูปอะไรนะคะ
บอลมีรักด้วย
นี่จินตนาการค่ะ เด็กๆสามารถออกแบบว่าวตามใจของตัวเองได้เลยนะคะ อ่า พี่ไก่โต้งทำเป็นว่าวรูปอะไรคะ
อีคิวเลบอน
รูป อี คิว เลบอนใช่ไหมคะ รูปช่อง อี คิว เลบอน Family Fun ส่วนเลบอนล่ะคะ ไหนจินตนาการว่าวของตัวเองว่ายังไงออกแบบยังไงดีคะ
ยังไม่รู้เลย
ไอ เค ยังไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตอนจบว่ามันจะเป็นยังไง นี่เขาก็จะมีสีให้ นี่นั่งระบายสี ตรงนี้ค่ะ โอ้นี่ อันนี้เป็นว่าวตามจินตนาการของเรานะคะ เราสามารถออกแบบได้เองเลยนะคะ นี่มาดูเลบอน เลบอนทำเป็นว่าว เขียนชื่อตัวเองว่าเลบอนจังไหมคะ
นี่เป็นแบบขีดขีด
โอเค
อันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง
เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ค่ะ เป็นจุดกึ่งกลางที่เดี๋ยวเขาจะเอาเชือกผูกค่ะเลบอน
ไม่อันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางจะได้รู้ว่าเป็นตัว
ของตัวบี
บี ตัวอาร์
อ๋อค่ะ โอเค ป่ายงั้นระบายต่อค่ะ ออกแบบได้เองเลยนะเนี่ย ว่าวอันนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนนะ มีหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะ
ใครใครจะมาดูก็อย่าลอกเลียนแบบผม
<laughs> อย่าลอกเลียนแบบเหรอคะ อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่นำใบเสร็จในการช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามนะคะ มาแลกก็จะได้ว่าวฟรีนะคะ แล้วก็เด็กๆก็มาออกแบบได้สนุกเลยค่ะ
ขอดูว่าวตัวเองหน่อย อ่า นี่คือไก่โต้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
สนุกไหมคะเลบอน
เขียนไก่โต้งด้วยครับ
โอ้โห เลบอนชอบเลย
ส่วนเลบอนนี่ครับ งานศิลปะเป็นสิ่งที่เลบอนชอบอยู่แล้วนะครับเลบอน เลบอนทำเป็นยังไงครับ ชื่อเลบอน
เป็น
เดี๋ยวเรามาดูของพี่ไก่โต้งนะคะ
ขึ้นได้ขึ้นขึ้นได้ใช่ไหม ขึ้นได้
มาดูของพี่ไก่โต้งกันค่ะ พี่ไก่โต้งทำเป็นรูปอะไรคะ
คิวเลบอน
พี่คิวเลบอนไหนโชว์หน่อยคะ นี่เป็นว่าวที่ อีคิวเลบอนนะคะ แล้วก็ไก่โต้งด้วยค่ะ เป็นว่าวอันเดียวในโลกเลยนะคะ เนี่ย ใช่ไหมคะ อ่ะพี่ไก่โต้งระบายต่อค่ะ นี่เดี๋ยวรอของเลบอน เดี๋ยวมาดูของพี่คิวเขาว่าของพี่คิวเขาจะเป็นแนวแบบศิลปะค่ะ อันนี้โอ้โหรูปไฟมีการไล่สีด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไล่แบบ ไล่แบบฝีมืออนุบาลสอง
ไล่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราระบายให้เสร็จ โอเค เร่งมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลมหมดนะคะ
ได้ครับ
โอเคครับ ช้างใกล้จะขึ้นได้แล้วนะ และนี่นะคะก็จะเป็นการแสดงพิเศษจากทางไอคอนสยามนะคะ เรียกว่าเป็นการแสดงโชว์แสงสีเสียงของระบำน้ำนะคะ บรรยากาศก็คือลมพัดเย็นสบายแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ อยากชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวงานว่าวนะคะ จัดขึ้นที่ไอคอนสยามค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ เมษายนนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ แถมยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยด้วยนะคะ ยังไงก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ